สวัสดีค่ะนักเรียนป.6 วันนี้เรามาเรียนเรื่องการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะคะ เราต้อง เรียนเรื่องการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมก่อน แล้วก็ถึงจะไปหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปต่อไปเนาะ เพราะว่าเรื่องต่อไปเนี่ยในการหา รูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะต้อง ทำการแบ่งรูปสี่เหลี่ยม สมมติว่าอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปร่างหน้าตาแปลกๆเราต้องทำการแบ่งรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ ออกเป็น2ส่วน นักเรียนจะเห็นว่ามันจะได้สามเหลี่ยมรูปที่1ถูกไหมกับสามเหลี่ยมรูปที่2เนาะแล้วเราค่อยเอาพื้นที่มาบวกกันจะได้พื้นที่ทั้งหมดของรูปสี่เหลี่ยมนะคะเอาสามเหลี่ยม2รูปมาบวกกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยครูจะมาทบทวนการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมก่อนเนาะ โอเคอันนี้คือรูปสามเหลี่ยม ABC นะคะหนูก็เขียนเลยพื้นที่ รูปสามเหลี่ยม ABC สูตรของมันคืออะไรเอ่ยเศษ1ส่วน2คูณฐาน คูณสูง อันไหนคือฐานอันไหนคือสูงเวลานักเรียนหาฐานกับสูงนะคะฐานกับสูงเนี่ยเขาจะต้องตั้งฉากกันเสมอจำไว้นะฐานกับสูงต้องตั้งฉากกันเสมอ อันนี้คือมุมฉากถูกไหมคะอันนี้แหละคือสัญลักษณ์ที่ตั้งฉากกัน ด้านที่ตั้งฉากกันเนี่ยเขาจะอยู่ติดกันก็คือด้านนี้ถูกไหมด้าน8เซนกับด้าน6เซนนี่แหละ นะคะที่เขา ตั้งฉากกันคราวนี้อันไหนคือฐานอันไหนคือสูง อันไหนก็ได้อันไหนเป็นฐานก็ได้อันไหนเป็นสูงก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าสามเหลี่ยมนั้นนะเราวางแนวไหนเนาะ โอเคไหมคะ ฐานเป็น8เซนก็ได้หรือฐานเป็น6เซนก็ได้สูงเป็น8เซนก็ได้หรือสูงเป็น6เซนก็ได้ได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ใส่เศษ1คูณส่วน2คูณฐานสมมติครูให้ฐานเป็น6เพราะฉะนั้นสูงก็ต้องเป็นตัวที่เหลือคือ8เซน นะคะถ้าสมมุติครูให้ฐาน เป็น8สมมุติครูให้ฐานเป็น8สูงครูก็ต้องเป็นอะไรเป็น6มันสลับกันได้โอเคไหมคะ ต่อมา เอา2ไปตัดทอน เขียนเลขให้ง่ายขึ้นเอา2ไปตัดทอน จับคู่ก่อนจับคู่2กับ8แม่อะไรท่องแล้วเจอทั้ง2เจอทั้ง8คะแม่2 2 1 2 2 4 8ด้านล่างเป็น1แล้วก็ไม่ต้องตัดทอนแล้วนะคะก็หยุดด้านบน1คูณ4คูณ6ได้เท่าไหร่1คูณ4คูณ6ได้เท่าไหร่คะค่อยๆไปทีละตัวนะ1คูณ4ได้4 4คูณ6ได้24ส่วนด้วยข้างล่างข้างล่างเขาเหลืออะไร เป็น1ก็เป็น24ส่วน1 24ส่วน1ก็มีค่าเท่ากับ24หน่วยเป็นตาราง เซนติเมตร เท่านี้แล้วหนูก็ต่ออบตเป็นเลขไทยมาเนาะ โอเคจบข้อที่1นะคะต่อมาข้อที่2เป็นรูปสามเหลี่ยมกขคหนูเขียนเลยพื้นที่ รูปสามเหลี่ยมกขคเท่ากับเศษ1/2คูณฐาน คูณฐานคูณสูง เท่ากับเศษ1/2คูณฐานกับสูงฐานกับสูงต้องตั้งฉากกัน ฐานกับสูงต้องตั้งฉากกัน เครื่องหมายตั้งฉากอยู่นี่ถูกไหมคะมันต้องเป็นด้านสองด้านที่ ติดกัน ก็คือด้านที่เป็นเส้นปะ8เซนถูกไหมเขาติดอยู่กับด้านนี้ค่ะด้านที่ยาว23เซน23เซนเนี่ยคือยาวตั้งแต่คอควายเป็นจนถึงกอไก่เลยนะคะคือด้าน กอคอเนาะยาวทั้งด้านเลยนะคะสมมติครูให้ฐานเป็น23สูงก็ต้องเป็น8คราวนี้ใช้แม่2ตัด ครูจะตัด2กับ23ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า ไม่มี แม่2ตัวไหนที่เราท่องแล้วเราเจอ23ถูกป่ะคือมันตัดทอนกันไม่ได้เพราะ23เป็นเลขคี่ถูกไหมคะแม่2เนี่ยเขาจะตัดทอนกันได้แค่เลขคู่เท่านั้นเนาะ เลขคี่คืออะไรเลขคี่ก็คือเลขที่ลงท้ายด้วย1 3 5 7 9ไม่รู้ลืมกันไปหรือยังนะคะซึ่ง23เนี่ยเขาลงท้ายด้วยเลข3เนี่ยเป็นเลขคี่เนาะเขาก็เลยตัดทอนกันไม่ได้นะคะ เมื่อ2ตัดทอน23ไม่ได้2ก็ต้องไปตัดทอนอะไรเอ่ยตัดทอน8นะคะ2 1 2 2 4 8ด้านบนได้เป็น1คูณกับ23 1คูณ23ได้23 23คูณ4ได้เท่าไหร่เอ่ยตั้งคูณค่ะ23คูณ4 4คูณ3ได้12ใส่2ทด1 4คูณ2เป็น8บวกอีก1เป็น9ได้92ค่ะ ส่วนข้างล่างเหลือส่วนเป็น1ก็ใส่1 92ส่วน1ก็มีค่าเป็น92ตารางอันนี้หน่วยเป็นอะไรเอ่ย ตารางเซนก็ใส่เหมือนเดิมตารางเซนติเมตรนะคะ ประมาณนี้ แล้วหนูก็ต่ออบตเป็นเลขไทยเนาะ อย่าลืมนะคะวันนี้การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสูตรของเขาคือเศษ1/2คูณฐานคูณสูงฐานกับสูงจะต้องตั้งฉากกันเสมอจะต้องมีเครื่องหมายการตั้งฉากเนาะเป็นสองด้านที่ตั้งฉากกันอยู่ติดกันนะคะ การตัดทอน ตัดทอนตัวที่มันสามารถตัดทอนกันได้เนาะ2เนี่ยเขาไม่สามารถตัดทอนกับเลขคี่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะตัดทอนได้แค่เลขคู่ เลขคี่คืออะไร เลขที่ลงท้ายด้วย 1 3 5 7 9 อย่างเงี้ย เขาตัดทอนไม่ได้อยู่แล้วนะคะพอลงท้ายด้วยเลข 3 อย่างเช่น 15 อย่างเงี้ย2ตัดทอนได้ไหมก็ไม่ได้เพราะลงท้ายด้วยเลข5โอเคเนาะ เขาจะตัดทอนได้แค่เลขคู่เท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ